สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99 คอยไพ่ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยา เฮงรู้เรื่องแม่น้องนาดากับแม่วาดนะครับ แม่วาดเพิ่งก็ฝันว่า มีคนเอาเงินมาให้นะครับ สามตัวหางเดียวนะครับเพิ่นตีได้นะครับ เพิ่นสิตีได้งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 67 นะครับ เพิ่นสิตีได้ตัวใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอมวลทั้งมวลกันนนทิยาแบ่งปันมาให้ผมมาได้ไปนำผมมาจัดทำเป็นคลิปเพื่อจะ FC และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังดูไปนำกัน ทุกๆคลิปนะครับ เพิ่นสิ ตีได้ตัวใดก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ล่างออก38ข้างบนออก851แม่วาดเลขเจ้าออกหาหนึ่งจะถือว่าเลขเล่า
บ่เคยซื้อเลขเล่าบ่ซื้อเป็นเลขแต่เลข
อ๋อวันนี้เปลี่ยนอาชีพขายแตงโม
ไทยยังบ่ค่อยซื้อ
แตงโมแตงโมแตง
ขายแตงโมบ่ได้ขายดอกซื้อซอยแหน่บ่ได้เงินพอบาท
นี่ตัวหนาตัวเดียวไหม ของเขาเป็นหนึ่งไหม
อืม
เอาคือวางสั่นแม่ได้จังหวะแลนอ้อมบ้านบ่ได้
อืม
เงิน 40,000หาย
อื
ของเขาเป็นเลข
ม
เลขล่าซีซีแล้วซื้อประจำ
มันเป็นรางวัลใดแบบ
ฝันหมู่บ้านก่อนเพิ่นว่า เอาเงินเป็นเศร้าสองใบ
จะตั้งไปในเพิ่นฟันเลยเนี่ย
เอาเงินเป็นเศร้าสองใบให้สองใบ
เด้อเพิ่งก่อนเด้ออย่าเพิ่งฟันแม่ตั้งกล้องก่อน
วันนี้ เอาเหรียญหายเฮาเหรียญหนึ่งเราอายุ51 ปีนะตอนเราตาย บ่ฝันเห็นเราจังเทีย ต่อมือวันก่อนนี่ ฝันว่าพ่อใหญ่อันนั้นอายุ51 ปี เอาวาดเงินแบ่งเศร้าให้ใบหนึ่งแล้วก็ให้ใบที่สอง แล้วให้เหรียญหาแม่มันเป็นหยัง
จ้ะ เฮ็ดหากะหาสูงกันเลยเนาะวิธีเป็นหยังสั่น
แบ่งเศร้าสองใบก็เหรียญหาเหรียญหนึ่ง
เฮ็ดหา
มันตายบ่
มันตายแล้วมันอายุ51 ปีมันตายแล้ว51 ปี ตายแล้ว
ตายแล้วมาเขาฟันเอาเงินมาให้แม่บ้าน
เออเอาเงินมาให้แบ่งเศร้าสองใบก็เหรียญหาเหรียญหนึ่งมันตีว่าจังได
สิตี40กับ05แล้ว
อายุเรา51 ปี
240 24
เราตายแต่มื้อใดแม่บ้าน
เราตาย ตั้งหลายปีแล้ว
มาเขาฟัน
ตอนเราตายนะเรา
มาเขาฟันมื้อใด
อยู่บ้าน
มาเขาฟันเมื่อคืนว่านนี่
แมนมือวันอาทิตย์ไหมเขาฝันวันอาทิตย์ อันเราเอาเงินแบ่งเศร้ามาให้สองใบ
จ้า
แล้วก็เหรียญหาเหรียญหนึ่ง วันนี้เราอายุ51 ปีก็ยานมันมาออกเลขไทยอยู่หา
แต่สิ445กับ51
หาหนึ่งนี่มันวนสิออกอยู่ใด มันออกเลขล่าลำยานมันออกเลขไง เลขหาหนึ่งนี่มันวนสิออก
มันต้องออกงวดใดงวดหนึ่งแล้วงวดอยู่นี่
แม่นแม่น นั่งลง เอาจริงว่า โอ้ย
คนคือเงียบเขาแต่แม่ค้าไปใส่เบิดแม่ค้าเกี่ยวเขา
โอ้ยบ่ได้ขายของบ่ได้ขายของเลยนี่ ว่าสิได้ขายของคนเงียบบ่มี
แม่ค้าไปเกี่ยวเขา
เกี่ยวเขา บ่มีหน้าเด้ บ่มีหน้าเลยบ่ได้ไป
เจ้ามีหน้าบ่
บ่มี มีหน้า แต่กี้มีตรงทางใจนี่แม่นของหมู่หนูเบิดเด้
เป็นยังคือขาย
พอขายถิ่มไปหาเมียน้อย
อ๋อ
เอา
เว้าคักโพดเนี่ย
ผัวมันยังแซงอีหลี
มันลงสองอยู่นี่นี่
ขายไปอยู่น้ำเมียน้อย <laughs> ต้องท่องเลยเพิ่นไปอยู่น้ำเมียน้อยอยู่พูนอยู่ดอยอีสานพุ่น
เมื่อเพิ่นยังอยู่บ่จ๊ะ
พอขายหน้าเบิดไปอยู่น้ำเมียหน่อย
อยู่ แล้วขายถิ่มเบิด
หน้าติดถนนยังเป็นราคา
เมีย นซ่องข้องใหญ่ๆของมึงได้ยิงซื้อนะ
ว่าจะให้ตาม15บ่จ้ะ
31 315เบิ่ง จังได๋ออกเลขลาวเนาะ FC มาว่าแม่วาดเลขแม่วาดออกเลขลาวพะนะ
ออกแล้วแล้ว
อันเลขลาว
เราออกไทยได้
แล้วก็ออกให้
เลขลาวเฮาซื้อบ่เป็นเนาะเฮาบ่จัก
น้ำกระแรงเลขออกข้างล่าง38เนาะเลขเล่าข้างบน851บอกแล้วอาจารย์หนึ่งเดียว
51ตัวเดียวเข้ารอนี่บ่ไปว่า
แม่น เพิ่นเอามาให้ก็ปี205 20
เหลือที่ออก51 51ตัวเดียว
51ตัวเดียวเขารอเลย
อายุ51ปีไหม
อายุแล้ว51 ปีแล้วตายแล้วก็สิ051คือเก่าจ้ะ
มี0551
เอาเงินมาให้45 บาท
เนี่ย
เคลียร์เลยครับเคลียร์เคลียร์ด้านในนะครับเคลียร์นะครับ ตรวจตามผมเรียบร้อยนะครับเคลียร์
นี่051กับ45
แม่น
กันตัดก็เป็น05
205เนาะ
นะ
205ที่หนูว่า
05
เป็นเจ้าไง
20
เอามาเอาเป็นเจ้าให้สองใบเอานี่เหรียญหาพะนะ อันนี้ถ้ามัน51ปี
แม่ว่ามัก205มันบ่
มัก51นี่แหละ
มัก51
มันพ้นออกได้เลย หาหนึ่ง
ตัวนี้ต้อง
มันต้องออกแหละบอกว่านี่ก็
แม่
051
ต้องออกวัน
ตัด51
เออ เรียกมัน มันต้องออกวันนี้
แต่ว่าคือลูกพี่ว่าแหละสีหามนออกยากเนาะ
แม่น
ที่หาออกยากเนาะแต่ว่าออกยากมันกับแผงๆนี่เลข
สีหา แล้วมันเป็นไป
เลขมันสิเป็นแผงๆจังได๋ดอก
44ก็ยังออกแล้ว00ก็ยังออกแล้วจ้ะ
มันสิมาง่ายไหม
ไม่ซื้อทุกวันไม่ซีซีไม่งวดละ200 200งวด
งวดงานบ่เอาซ้ำ นะงวดมันสิออกบ่เอาแล้วเนาะ
อันนี้ทั้งจันบอกว่าซื้อเลข00ในย่ายบัดนี้พ่อคนขายยางมาหนีแล้วว่านั่งอ้อยมาหนีแม่ซื้อแม่ซีซีงวดน่ะเนาะงอออก 00บัดนี้
จ้ะ
<laughs> มาซื้อซีซีเร็ว00งวดนี้เรามาซื้อออกซีซีอีหลี
ไปสิคิดว่าจะออกเบิ่นไปอีกเนาะออก00แล้วมาออก44
มันออก00หรือมันออก44
ทางนี้ก็ยังบัดตายไปยังบ่ฟื้นอยู่นี่เป่าน้ำอยู่นี่
00แล้วก็44แล้ว
เป่าน้ำยังบ่ฟื้นในแอดมินนี่ก็ได้
พ่อแม่โทษ
ตาย
แอดมินนนทยาแม่นนทยาแห่งนักเป็นไข่
ไปต่อคนนี้
เลขออก44
เอาแล้วเมื่อคืนนี่หลวงลุงฝันหลวงลุงที่ไปจัดงานศพพี่สาวนั่นน่ะ
เป็นไข่ จ้ะ
เล่าเงินให้พญเสี่ยงนั่น พญเสี่ยงนั่นแจกคนมันทำมัน งานบุญเบิดเมื่อคืนฝันว่าเพิ่นบิณฑบาตเพิ่นย่างมาเอาเฮียนอยู่นี่บ่ อันเสี่ยงมาสั่นว่าเฮียนอยู่นี่ครับว่าสั่นเพิ่นก็อุ้มบาตรมาพญเสี่ยงเลยใส่บาตร ใส่บาตรได้แล้ว อันเพิ่นเลยว่าเดี๋ยวอันสิกลับมาเยี่ยมมายามใหม่เด้อเพิ่นว่าจังซี่แหมเพิ่นพันตายนี่เพิ่นบวชเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสอยู่ยโส
คนอายุเท่าไหร่
จ้ะ
บ่รู้จักอายุเล่าแต่ว่าเล่าอุ้มบาตร
บาทมี 0
เพราะ ว่า
ศูนย์น้ำหนา
8 8 0บ่ก็สิ
90 นี่
เก้าศูนย์
หลวงปู่กับเก้าเนาะ
เล่าเฒ่าแล้วไหมแต่สิเก้าตัว
ปู่กับเก้าแม่หลวงปู่แม่
อ๋อ จ้ะจ้ะ
ปู่กับเก้าดินั่นพระแม่เก้าแม่
จ้ะจ้ะ
90ดิ
เอาศูนย์
เอา90
พญเสี่ยงฝัน
จ้ะจ้ะพ่อบ้าน
โอ้พ่อบ้านฝัน
ฝันว่าเพิ่นมาหาเสี่ยงเฮียนมึงอยู่นี่ติ
เพิ่นอุ้มบาทออกข้างหน้ามันก็09ตัว
เสี่ยงมึงอยู่นี่ติว่าซั่นว่าแม่น
09
ศูนย์น้ำหนาเนาะลูกพี่เนาะ
ครับ
ศูนย์นำหน้า
อุ้มบาท
มันนี่เพิ่นเลยว่าอัน เพิ่นเลยอุ้มบาตรมาพญเสี่ยงว่าผมใส่บาตรแน่ซั่นโอ้ยเฮียนอยู่นี่ตัวนี้เพิ่นว่า
พ่อบ้าน
พ่อบ้านเป็นผู้ฝัน
ฝันแม่เพิ่นบอกฟังซั่น
พ่อบ้านฝันเอ้า ลองซื้อกันทางลาวทางไทยผสมกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อ
แตงโมเด้อจ้า อุ้มบาตร
เอ้าพ่อบ้านฝัน
เบิ่น
90แม่วาดฝัน
ค่ะ
คนตายอายุ51เอาเงินมาให้45 บาท ลงให้50 51 45พ่อบ้านฝัน
มาบอกมาเช้า
ผู้เฒ่าอุ้มบาท ผู้เฒ่าอุ้มบาทผู้เฒ่าอุ้มบาทเพิ่นตี 0990 นนทิยาว่าศูนย์นำหน้า
หลวงปู่หลวงปู่ ปู่ หลวงปู่มาหา
เพราะว่าศูนย์เพิ่นเอาบาทออกข้างหน้ามันต้องเป็น09
แล้วอุ้มบาตรมาพร้อม
หรือพ่อแม่พี่น้อง FC ตีได้หลายก็นี่ก็คอมเมนต์เด้อค่ะ
อย่างนี้
หาหนึ่งงวดว่าหัน ไปออกลาวแล้วงวดนี้ออกไทยเด้อ
แม่
บ่แน่อาจสิออกทั้งลาวทั้งไทยเนาะ
แม่
หนึ่งคือตัวที่แม่วาดมักที่สุด
ให้ออกไทยเด้อแม่ว่าจังสิได้มีเงินลงของเนี่ยบ่มีเงินตายแก็บแดบอยู่นี่พี่น้องขายแต่แตงโม
มันวน เนาะ เนาะเอ้ยสิตายแล้ว
บ่มีเงินลงของขาย
บางมื้อก็ขายผักขายมะกอกมื้อนี้ขายแตงโมแม่ยายได้นอนขายบ่ล่ะ
นอนไปนอนคายไปนอนห่มผ้าพี่น้องนอนจะ
ยาย
บ่มี
ว่านอน
นอน
ของ
ห่มผ้า
ห่มผ้าขายของ
แต่น่าสิไปซื้อของมาจังซี่แหละบ่มีคนลงทุน
สำบายนี่เป็นนอนขายไข่มดแดงก็นอน
ได้แค่ว่าแดง
เป็นนอนไข่อะ
ครับกับบางว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของ แม่วาดนะครับสำหรับผมเป็นไทยคลิปนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่วาด ฝันมีคนเอาเงินมาให้ พ่อบ้าน สามตัวหางเดียวงวดวันที่16พฤศจิกายน67นะครับ แม่วาดก็ฝันได้ ตีได้051เน้นเลยนะครับเน้นเท่านั้นเงินกับ45นะครับคนมาให้ เงิน45 บาทนะครับ สำเลข 05กับ51กับ09เป็นเลข พ่อบ้านฝันนะครับ พ่อบ้านฝันได้05 51 09นะครับ ไปกับบนล่างนะครับเป็นแนวทางสื่อกินแบงของตะบันก็หวังไว้ FC และทำส้มทันคงเสียเงินฟังแล้วนะครับสำหรับไม่ถ่ายคลิปนี้ไว้ที่เพียงสำนี้พบกันในคลิปต่อไปถ้าคลิปนี้โชคดีสวัสดีครับ